สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้เขาก็กินเด้อนี่ยั่วๆเลยค่ะส้มตำป่ายั่วๆนะคะอีปูเบิงอีปูโรดอืม ยั่วๆจ้า
ขอใหม่นะ
นี่จ้า ปูดองแบบยั่วๆจานมาใหญ่มีจ้าเมื่อนี้
เอาได้แล้วบอก นี่เอกไปอยากกินเอา
กุ้งสด
หอยแหงแกง
โอ้
จะได้ยัง หอยน้ำเหรอ เออ โอ้ไม่จ้า
ส่วน E-Taan ยั่วๆจ้า
ไม่จ้าไม่จ้า
ชีสยาวๆเลย เอียงเหอไก่บ่เกลียดเขาเอิ้นเอียงเหอเนี่ยใส่กรอกชีสบ่
corn dog ออเดอร์
อืม
corn dog ชีส
คอนยอกคืออ๋อเยอะๆอร่อยครับ กระตอมะฮุง แบบแบบอีแต่ก็สวบเลย
น้องไม่แอบสมเด้อ พี่น้องเอ้ย
พาสวบพามาเด้อมาเด้อ สวบแบบยั่วๆลองน้องปูบ่
ซาเด้อน้องผูเพิ่นเพิ่นดองใส่โซดา
ลองน้องหอยไป
นี่ค่ะยั่วไหมคะ
อืม โอ้เบิ่งเบิ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่น้องพี่น้อง โอ้เอาพิมพ์นะ มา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 
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยบุญนะบุญนะบุญนะเด้อพี่น้องจ้าบุญเด้อ
อ่านี่นะจ้าน้องสาว โอเคยั่วๆจ้า อีเกตพาสวบ
ได้ค่ะพี่น้อง
ส่องต่อไปแล้วค่ะ จะยิงกอผ้าสวบบอคุณน่ะใครอึงลืงพ่อแม่พี่น้อง
บอ สวบมาแสบเลย
บ่ไหวบ่ไหวใครปันเนี่ย
ปลา
ใครจีเลี่ยงคะใครหรือใครปันเนี่ย
กางปลาแดกบัก
การประแดกปะ
มีอีหลีบ่พ่อ พักแถวบ่
เจ้าก็พักโทษเนาะ
ขูดบ่ ระวังเด้อระวังเด้อ
กับไก่
เจ้าดูดปลาแดกบ่
ไก่ทอดจ้ะเรากินแบบเยอะๆวันนี้ก็งบอยู่ที่
มันดูแบบว่า พูดบ่
นั่นไม่เกินห้าร้อยบาทนะ
มันมาหน่อยๆบ่หน่อยๆนะ
มันเป็นเศษปลาร้าแหม
อืม
หน่อไม้
ปลาร้าเพิ่นน่ะเพิ่นบ่เฮ็ดอันนี้เพิ่นบ่อันอันนั้นเพิ่นบ่ได้แยกซีนแยกนั่นออก
ไส้กรอก
อืมด้วย
เพิ่นใส่เลย
เอามันก็ติดคอลูกค้าตายเอา
เด้อ
เธอเบิ่งดีๆก่อน
เดี๋ยวเปล่าไต
อืมมันเป็นชิ้นเล็กๆเข้าใจปะ
หาไม่เจอเลยเหรอพี่ ระวังเด้อ
ปลาร้าเละ
เน้นเคี่ยวโดน
นี่ค่ะกุ้งสดยั่วๆ
ๆนะ
มึงไม่ออกจะให้พูดให้ ไม่ล้างปืนก็ไม่รู้จะว่าไง
เป็นหยัง
จานพัสวบตำบักหุ่งตลาดนัด โอเคเจอกันนะคะ
น้องมันไม่ค่อยเพิ่ง